สาวมลดีสวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาทุกคนมาชมงาน วันผ้าป่าโรงเรียน ที่สาวมลดีจบออกมานั่นล่ะจ้าบรรยากาศภายในงาน เป็นงานผ้าป่าของโรงเรียนกับพ่อปานงานเลี้ยงรุ่นของพวกฉันอะไรหญิง ฉันก็ไปกับบัดดี้ฉันคือเก่าน้องเพลงนั่นเอง มื้อนี้เพื่อนๆก็ตกลงกันว่าจะเหมาซูชิ เพื่อเอาไปซอยงานในโรงเรียนจ้า ก็เลยได้ถือโอกาสบอกอ้ายว่า ฉันสิเอาซูชิไปส่งแล้วก็สิรอเก็บถาดมานำ <laughs> มาหอซูชิฉันก็ขายดีดีแม่หญิง ปกติแล้วอ่ะ ฉันก็บ่เคยไปร่วมงานเลี้ยงรุ่นกับเพิ่นจักเทื่อดอกจ้าจบออกมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้ว ไปเจอเพื่อนๆ โอ้ยอยากสิถามสารทุกข์สุขดิบกัน ความถามในใจหลายหลายจ้ะแต่พอไปหัวฉันละทายแต่คลิปก็ถ่ายรูป มันก็เบิดเวลาแล้วแม่หญิง เวลามันก็ช่างเดินไวมาก เพื่อนๆก็สั่งผัดไทยของเพื่อนน้ำมานำจ้ะเป็นสองอย่างในรุ่นยี่สิบสองของฉันนี้ พ่อตักผัดไทยกับซูชิขึ้นวางถึงโต๊ะก็พากันเข้ามานั่งในงานหมู่กะจองโต๊ะไว้ให้เป็นด้านหน้าสามชุดจ้า ก็ว่าสิเอาจังหวะนี้ล่ะจ้ะพ่อเดี๋ยวมาถามข่าวเพื่อนๆแต่ว่าก็บ่ได้คุยอีหยังกันดอกจ้าก็แนวมานั่งหน้าเวทีก็ได้แต่ตำจอกตำจอกนี่ล่ะจ้า <laughs> บ่ได้ยินดอกหญิงอยู่หน้าเวทีปานนี้คุยอีหยังกันฉันก็ได้แต่ยิ้มฉันฟังบ่ฮู้เรื่องเสียงมันดังแฮงจ้า เพื่อนคุณนายก็ได้เอาอัน แนวมาแพงใส่แก้ว โอ้ฉันเห็นแก้วฉันละก็อยากหัว สิเมากี่โมงหญิง สิฮ้อนท้องบ่นอ <laughs> ว่อนจนสามรอบสี่รอบแล้วก็ยังอยู่ซื่อๆอยู่แหม <laughs> เพื่อนๆก็เป็นคุณครูคุณหมอเป็นคุณนาย ในรุ่นฉันก็เป็นหอดท่านผู้พิพากษาพุ่นเด้จ้า แต่ทุกคนมาเจอกันก็วางหัวโขน และหลังจากนั้นเก้าอี้ก็ไม่จำเป็นสำหรับรุ่นฉันอีกเลย <laughs> พวกฉันก็ยึดหน้าเวทีเลยจ้าก็แนวได้อยู่ด้านหน้าเนาะก็สิปล่อยให้มันโอกาสผ่านไปได้ยังไง ก็คิดถึงเพื่อนๆ เพื่อนฉันเลยเบิ่งบ่แก่บ่เฒ่าจักคนเลยแหม เออเฟชชี่มาก จบออกมาตั้งแต่ปีไหนแล้วหญิง คือบ่มีไผเฒ่าเลย จะแก่กันกี่โมงจ๊ะ ไม่มีใครยอมใครเลยนะ ก็อยากสิบอกว่าอีกสองปีข้างหน้านี่ก็จะเป็นรุ่นเฮานะจ๊ะสิจะได้เป็นเจ้าภาพ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าคนไหนที่ยังไม่มาอีกสองปีเจอกันนะ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วย <laughs> รุ่นเราปีนี้ให้ความร่วมมือดีมากจ้าหญิง มากันแทบทุกคน คุณนายนี่แหละจ้าเสื้อขาว เออเพิ่นเอาแก้วตำจอกมาฉันก็พอได้หัวอยู่เบิดคืน <laughs> หลังจากนั้นฉันก็เก็บภาพเพื่อนๆไว้จ้า แล้วก็ขออนุญาตแล้วเรียบร้อยก่อนที่จะมาเล่าเรื่องนะจ๊ะแต่แนวภาพมันหลายอะหญิงเราเป็นปีสิเบิดบอหลังจากนั้นก็ถูกเชิญขึ้นเวทีจ้า รับธงเลยนะจ๊ะ เป็นรุ่นพี่ต่อไปที่จะจัดงานในสองปีข้างหน้า